หญิงก็สิมี FC หลายคนเป็นห่วงเรื่องรายได้ฉันเทิงอินบ็อกซ์เข้ามาหรือว่าเทิงคอมเมนต์บอกว่าจั่งใดฮู้บ่บางคนก็บอกว่าเฮ็ดงานอยู่สรรพากรพุ้นเด้น้องก็ได้บอกฉันว่าพี่ดูดได้รายได้จากการเฮ็ดเพจหรือว่ารายได้จากงานรีวิวต่างๆพี่ดูดระวังเรื่องภาษีเด้อจ้าอินฟูหลายคนโดนเบี้ยปรับย้อนหลังแล้วย้อนว่าเขาเจ้าบ่นำส่งภาษีจังซี่นะหญิงพวกเธอบ่ต้องห่วงฉันเคยบอกแล้วแม่นบ่ว่าฉันเฮ็ดงานอยู่ส่วนกับของ BOI ซึ่งมันอยู่ในห้องบัญชีฉันน่ะเฮ็ดงานอยู่กับหม่องนี้สภาพแวดล้อมฉันมีแต่เรื่องสรรพากรแล้วก็เรื่องภาษีต่างๆเนี่ยฉันก็เลยรู้ดีว่ามันต้องเฮ็ดจังใดเพราะว่าหยังว่าติอันนี้ก็บอกไว้เป็นความรู้เด้อการที่เราได้รับเงินได้จากการทำเพจอินฟูทั้งหลายได้มาแล้วมันสิได้ statement จากเขาแม่นบ่ก็จากเมตตานั่นละพวกเธอเก็บไว้แล้วก็เขียนเป็นเงินไทยไว้แล้วก็เขียนมื้อเข้าเขียน rate เงินไทยให้ชัดเจนแล้วก็ทำตารางรายรับรายจ่ายถึงเวลายื่นภาษีประจำปีถึงแม้ว่าพวกเธอสิเฮ็ดงานโรงงานมีรายได้พวกเธอก็ต้องเอารายได้ในการเฮ็ดเพจเนี่ยเข้าไปยื่นนำก็สิมีหลายคนบอกมาว่าเอาภาษีเขาหักมาแต่เมืองนอกแล้วเด้ยายมันยังได้เสียอีกอยู่บ่หญิงอันนั้นภาษีของเขาภาษีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินแต่เราประชาชนคนไทยถือบัตรประชาชน13หลักของประเทศไทยเงินใดของเฮาบ่ว่าสิทางใดเฮาก็ต้องเสียภาษีค่ะเฮาก็ต้องเอามารวมเป็นรายได้ของเฮาทั้งเบิดฉันก็แค่มาบอกแล้วก็มาบอกให้ฟังเพราะว่าฉันเฮ็ดแบบนี้ฉันเฮ็ดตั้งแต่มื้อแรกที่ฉันได้เงินเพจทุกบาททุกสตางค์ฉันจดรายรับรายจ่ายไว้เบิดเพราะว่าหยังติฉันรู้ดีค่ะฉันเฮ็ดงานเกี่ยวกับบัญชีถ้าโดนสอบย้อนหลังหรือว่าเบี้ยปรับย้อนหลังนะอุ้ยหลายเท่าค่ะมันเป็นตาย้านอีหลี <laughs> ฉะนั้นบ่ต้องห่วงค่ะดูดิวนำส่งรายได้ทุกอย่างแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์ให้สรรพากรฮู้เบิดน้อง FC คนนี้ก็เม่นมาบอกว่าเอื้อยบ่เคยเห็นเอื้อยกินขนมจักเที่ยตั้งแต่เปิดเพจเออแม่นอีหลีหญิงเนี่ยเอื้อยกินให้เบิ่งแล้วหนูมาเบิ่งเป็นบุญตา <laughs> เอาจริงๆที่ฉันมาเว้ามาบอกก็เพราะว่าหยังก็มีหลายคนที่เป็นห่วงฉันเรื่องภาษีแล้วก็หลายคนที่คิดว่ารายได้ทางนี้มันสิบ่ได้เสียฉันก็มาเว้าให้ฟังในกรณีของฉันผู้ใดสิเฮ็ดนำบ่เฮ็ดนำก็แล้วแต่หรือว่าผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่แต่ว่าฉันบอกไว้เลยพวกฉันเฮ็ดงานคลุกคลีอยู่กับเรื่องนี้มันอยู่ในกระมวลสันดานและเส้นเลือดค่ะและนี่ภาษีที่ฉันต้องจ่ายปีนี้พวกเธอลองคำนวณคร่าวๆเบิ่งว่ารายรับต่อปีที่ใดมันเท่าใดแต่ว่าฉันยื่นในฐานะบุคคลธรรมดาบ่ได้มีบริษัทมันก็สิเจอหนักแน่แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะมันเป็นสิ่งที่เฮาต้องจ่ายฉันสิขอบอกอินฟูหลายๆคนไว้เลยพวกเธอได้รายได้จากเพจบ่แม่นว่าเขาสิตรวจสอบบ่ได้เด้สรรพากรเขาย่างไปธนาคารแค่นั้นล่ะรายได้พวกเธอโชว์ยาวอาดปาดแค่นั้นล่ะคันพวกเธอสามารถตอบเขาได้ว่ารายได้พวกนี้มาจากไสพวกเธอก็จบแต่ว่าถ้าตอบบ่ได้ก็ตามนั้นค่ะถืกเบี้ยปรับไปเต็มๆเด้อ <laughs> อย่าหาว่าบ่บอกฉะนั้นย้ำเด้อเรามีรายได้เราต้องเสียภาษีค่ะหลายคนที่เป็นห่วงที่ inbox เข้ามาบ่ต้องห่วงค่ะขี้เหล้าบอกแล้วเป็นขี้เหล้าคุณภาพเด้นี่แล้วก็มีน้องคนนี้ถามมาอีกว่าพี่ดิวจบสาขาอะไรมาคะหนูเอื้อยจบปวสคอมธุรกิจคอมธุรกิจที่แปลว่า shutdown คอมเป็นแล้วก็ restart คอมเป็นแค่นั้นแหละนอกนั้นเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกค่ะ <laughs> แต่ว่าสายงานนี่ก็คือเฮาอาศัยมาเรียนรู้เอาการเฮ็ดงานมาบ่ตรงสายที่เรียนมาฉันว่าเกือบ 70% พุ่นละวะที่เป็นอยู่ <laughs> เอาล่ะค่ะแต่เว้าเลี้ยงแต่ภาษีเฮ็ดแนวกินอีหยังคือบ่บอก FC เอาก็กูสิเว้าสิบอก FC อยู่แต่กูเว้าเลี้ยงสาลาเลี้ยงภาษีท่านได้แล้วนั่นหญิงดูดิวดำกับดูดิวขาวทะเลาะกันแล้ว มื้อนี้ก็สิเฮ็ดผัดวุ้นเส้น วุ้นเส้นเฮาก็สิใช้วุ้นเส้นของแบรนด์คุณเชอร์คือเก่า ผักยางตางหญ้าพอตะล้างแล้วแล้วเฮาก็สิเอามาซอยมาหั่นไว้ ก็สิมีแต่บักเขือเทศกับหอมแขกกับต้นหอมผักชีที่มันเหี่ยวนั่นล่ะ ว้าย นั่นน่ะ มึงบ่ฟ้าวมาเว้าเรื่องเฮ็ดแนวกิน มึงพากย์บ่ทันเลย โอ้ย ก็บ่ต้องพากย์หลายดอก เมนูเฮ็ดแนวกินเมนูหมู่นี้นะ เอฟซีกูเห็นมาดูแล้ว เขาเบิ่งแต่ตาเขาก็ฮู้แล้วล่ะว่ากูเฮ็ดเมนูหยัง ที่สำคัญเข้ม <laughs> นี่เห็นบ่ ดิวขาวกับดิวดำทะเลาะกันยังบ่ทันได้แล้วอยู่สู ฉันก็สิตำกระเทียม แล้วก็สิตอกไข่ลงไป แล้วก็เอาผักยางตางหญ้าใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสค่ะ น้ำตาล รสดี ผงโมโน่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็สิใส่วุ้นเส้นที่เฮาแช่น้ำไว้นั่นล่ะลงไป เนี่ย แค่นั้นเอง หมายถึงภาพและวิดีโออะไปแล้ว แต่คนเว้าเว้าบ่ทัน <laughs> มีผัดวุ้นเส้นแล้วแล้ว ฉันก็สิมาตำบักแตง แต่ว่าก็ไปเปิดเบิ่งในตู้เย็น ก็เหลือแกงหน่อไม้ตั้งแต่วันหยุดพู้นละ ก็สิเอามาอุ่นกินนำกัน แล้วก็สิมีแซลมอนดองที่ดองไว้ตั้งแต่วันหยุด ก็สิเอามากินนำ ป๊าด มื้อนี้แนวกินคือบานปลายแท้สู ส่วนมื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิกมา 2 ทุ่ม ฉันก็ทำหน้าที่เมียที่ดีจัดแต่งแบ่งหวายหาพาข้าวคือเก่า ก็นั่นละหญิง สรุปเรื่องเสียภาษีของเพจ เอฟซีก็บ่ต้องห่วงเด้อค่ะ ดุจดิวนำส่งรายได้ทุกอย่างให้สรรพากรรู้หมดแล้ว ฉันก็เอ็นดูน้องแฮงเด้หญิง เพราะว่าน้องบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ แฟนเก่าน้องเฮ็ดงานอยู่สรรพากร น้องก็เลยมาบอกมาเตือนฉันไว้พะนะ <laughs> น่ารักบักคัก สบายใจได้เลยค่ะหนู เรื่องหนีภาษีหรือว่าเลี่ยงภาษีของเพจดุจจ๋าพาแซบ แล้วก็ก้อนแก้วก้อนคำดุจจ๋าบ่มีแน่นอนค่ะ